เป็นไรอ่ะทุกคนเป็นไรอ่ะ กดเลื่อนแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยหน้าจอจะหลุดอยู่แล้วมั้งเนี่ย อ่ะลองกดที่อวตารนะมาลองดูกัน ปิ๊ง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  ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊ง ลองทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะขอลองกดอันนี้นะเนี่ย เฮ้ย อันนี้อันนี้ ค้นหาโอ้กดบ่ได้ งั้นลองกด Robux มันก็ต้องกดแมป โอ้ กดบ่ได้ แถมชื่อไม่ขึ้นด้วยโอ้สุดยอด เพื่อนๆชื่อไม่ขึ้น ไม่โอ้เอาใหม่เอาใหม่ นั่งทับผลไม้อบแห้งเหรอ <coughs> คือพี่ได้เลยอ่ะ ยังโอ้ ดีเครื่องแล้วเจอกัน